ต่อกันที่ หนุ่มคนนี้กันบ้างค่ะ ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจนะคะ แฟนคลับแบบสุดๆเลยค่ะสำหรับน้องแบมแบมกันพิมุกค่ะ หลังจากปล่อย Hometown นะคะอัลบั้มเพลงไทยครั้งแรกในชีวิตออกมาเนี่ยก็เรียกว่าได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงยังได้ร่วมงานค่ะ กับเหล่าศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณอิงค์วรันธรคุณเจฟซาเตอร์นะจ๊ะรวมไปถึงคู่ซี้ของเขานะตอนนี้ก็คือคุณ ไทม์ชายกลายเป็นเพื่อนสนิทที่แบบว่าเฮ้ย คนนี้แหละในวัยเด็กของฉันที่หายไปนะคะ ได้ฟื้นกลับมาแล้วนะคะ <laughs> ในเวอร์ชั่นของคุณไทม์ไทยนั่นเองนะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะน้องแบมแบมของเรานะคะ ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ในเมืองไทยค่ะทุกคนค่ะ ก็เรียกว่าเป็นบ้านเกิดของน้องนะจ๊ะ กับคอนเสิร์ต 2025 BamBam HOMETOWN Concert in Bangkok ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ อีกแป๊บเดียวอีกไม่กี่อึดใจค่ะทุกคนค่ะจะได้เจอกันแน่นอนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการกดบัตรกันก่อนนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้ ใกล้แล้ว เป็นวันหยุดด้วย หยุดเนี่ยแหละแม่ โอ้โห ขนาดวันทำงานยังกดกันแบบพินาศเลยอะ <laughs> ถูกต้องไหมแล้ววันนั้นเป็นวันหยุดไม่รู้แหละ คุณก็คงเตรียมความพร้อมกันแบบสุดๆ แน่นอนนะคะ เน็ตเอยดวงเอยใดๆเอยเงินอีกเนาะต้องสู้กับบอทอีกไหมรอบนี้นะ
ครับ
ก็เอาใจช่วยทุกๆคนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะ น้องแบมนะคะ ก็ได้จัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตด้วยนะคะ น้องก็ได้เล่าถึงโอ้โห ความพิเศษของคอนในครั้งนี้ด้วยทุกคน น่ารักมากเลย เปิดมาก็คือโอ้โหเสียงกรี๊ดกร๊าดก็คือสนั่นหวั่นไหวมากๆจริง ๆนะคะ น้องก็บอกว่ารอบนี้เนี่ยไม่ใช่ World Tour นะ มันจะเรียกว่าเป็น special concert ค่ะทุกคนค่ะ มีธีมที่แตกต่างออกไปจากที่เคยจัดเลยนะ จะจัดแบบเป็นรอบเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วจะมีความเป็น limited เพราะว่ามันไม่เคยแบบมีแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วมีรอบเดียวด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ที่เราจะได้เห็นกันแบบนี้นะจ๊ะน้องก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนอยากดูอะไรนะ แต่ว่ามันจะเป็นความแบบพิเศษมากๆเลย น้องก็จะแบบโตขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนี่นะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมนี่ท่าอะไรนะ <laughs> หมูติดพัน เอ็นดูมากนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะ น้องก็บอกว่าแต่น้องอ่ะก็คือจะทำทุกอย่าง enjoy ที่สุด แล้วก็เป็นแบมแบมในยุคปัจจุบันน่ะให้ได้มากที่สุดเลยค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของธีมใช่ไหมโอ้จริงๆ พี่แบมเขาก็มีการแซวนะ แซวพี่ๆที่อยู่ข้างล่างด้วยนะ เพราะว่าเขาเห็นมีจริงๆอ่ะเตยไปงานคอนเตยเห็นพี่ๆเขาแต่งชุดอะไรบ้าง แต่งเป็นชุดลิเกก็มีใช่ไหม ชุดดอกไม้ชุดลายดอกดอกสีสีคือทุกคนก็แบบจัดเต็มมาเลยค่ะซึ่งน้องแบมเองก็ได้เห็นด้วยเช่นเดียวกันน้องแบมก็เลยมีการถามว่าอันนี้เป็นชุดลิเกใช่ไหมพี่จะใส่ชุดนี้ไปงานคอนผมหรือเปล่า
อื
เครื่องหัวอาจจะบังคน
ม
<laughs> อะไรใดๆนะทุกคนค่ะก็แซวกันไปนะคะน้องก็บอกว่าธีมเนี่ยก็อยากให้เป็นลายดอกแต่น้องบอกว่าลายดอกเนี่ยเป็น reference นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าแต่งอะไรก็ได้ที่เป็นงานวัด
ครับ
แน่นอนได้เห็นแน่ๆชิงช้ามาหนึ่ง
อ่าลายดอกไม้เนี่ยนะ
ดีไม่ดีบางคนไม่แต่งเป็นม้าหมุน <laughs> งานวัดไงบางคนแต่งเป็นลูกชิ้นปิ้ง
อ๋อได้ อ่า
บางคนก็ใส่ชุดมาแบบลายดอกอะไรก็ได้นะน้องก็ยกตัวอย่างว่าเอาแบบชิวๆง่ายๆเลยอย่างคุณพ่อเนี่ยเวลาไปงานคุณพ่อแต่งตัวกันยังไง เป็นเสื้อกล้าม
อ่า
สีขาวก็ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็ใส่รองเท้าแตะแต่ตอนกลับเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหลือแต่กี่ข้างก็ต้องมาลุ้นกัน <laughs> คือใส่อะไรก็ได้ค่ะเนี่ยน้องอย่างน้องบอกนะน้องบอกว่าแต่งแบบผมก็ได้อย่างผมเนี่ยก็แต่งแบบ casual มา
อืม
ดูสิคุณคน <laughs> casual กี่โมง casual แบบไหนน้องบอกเนี่ยก็ใส่สบายๆผมก็ใส่รองเท้าผ้าใบ นะคะกางเกงเป็นยังไงกางเกงก็กางเกงยีนเสื้อผมก็ลายดอกโอ้โหแล้วดูลายดอกของเขามีความวิบวับจับใจมากๆเลยนะคะส่วนเรื่องของ ราคา ไม่พูดถึง <laughs> อย่าไม่ต้องว่ากันนะคะทุกคนโอ้น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะน้องก็บอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเกษียณ T-Pop ของน้องด้วย <laughs> นะคะเพราะว่าน้องเนี่ยจะกลับไปเป็น K-pop เหมือนเดิมแล้ว
อืม
นะคะก็เป็น T-pop ประมาณ10 วัน <laughs> เป็นเอ็นดูนะจ๊ะส่วนแขกรับเชิญเนี่ยก็แน่นอนค่ะทุกคนค่ะก็จะต้องเป็นทั้ง3ท่านเนี่ยมาแน่ๆอยู่แล้วนะคะที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในงานของน้องค่ะพี่เจ๊คุณธรรมไทยแล้วก็คุณอิงวรันทรนั่นเองเนาะส่วนความพิเศษอื่นใดเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าได้เจอน้องแบมแบมของขลังทั้งทีค่ะก็ต้องได้เลขเด็ดกลับมาด้วยคนนี้เขาไม่พลาดเด้อและเลขที่ออกก็คือ แตนแตนแตน เปิดไหมไม่เปิดใช้พี่พูดก่อนใช่ไหม
อยู่ที่ Central World
ถูกต้อง
ซึ่งตัว O ของเขามันจะใหญ่ผิดปกติครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ศูนย์
ศูนย์
อืม โอ้
ยังไงดีเจ้าพ่อแบมแบม
ศูนย์ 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 ไม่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  อันนี้ผมคาง ผมคางศูนย์อยู่ครับผมศูนย์
คาง มันไม่น่าใช้คำนี้
ทำไม
ไม่ได้ใช้คำว่าคางศูนย์ไม่ได้
ทำไมครับผม
ไม่ได้มันแปลกๆได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีคางศูนย์ไม่ได้
คางศูนย์คืออะไร แปลว่าอะไร
ใช้ผิดลูกบนเวทีตรงนี้ใช้ไม่ได้
คางไม่ได้คางใช้คำกับ คาง
อะไรอ่ะ ที่ผมไม่รู้อยู่คนเดียว
ต้องใช้คำว่าอะไรต้องใช้คำว่าอะไรฮะ ย้ำคำผมย้ำคำว่าศูนย์อยู่
ย้ำคำ เอาเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่คำว่าคานแล้วเหรอ
คางไม่ได้ไม่ได้
เหรอ ทำไมอ่ะ
คางใช้กับกิจกรรมบางประเภท
อะไร 18 บวกอ๋อ
18
อะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยพี่บอกผมหน่อย
เนาะก็เป็นความน่ารักค่ะทุกคนค่ะที่เราได้เห็นกันแล้วก็มีทั้งเลข0เนาะแล้วก็มีเลข1ค่ะรวมไปถึงมีเลข3ด้วยนะจ๊ะ
18 บวกนั่นแหละ
อ่ะ จดกันไป
ครับ
นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอนะคะทุกคนค่ะถูกปุ๊บก็อย่าลืมเซ่นไหว้น้องกันด้วย <laughs> ผูกผ้า อ๋อ ถูกต้องนะคะถ้าถูกปุ๊บอย่าลืมซื้อบัตรคอนของน้องนะจ๊ะใช่
อ่า ต้องรีบจดนะเมื่อกี้อะ
23 ตุลาคมค่ะเที่ยงเป็นต้นไปนะจ๊ะทางเคาน์เตอร์ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานั่นเองค่ะหรือว่า www นะคะ thaiticketmajor.com นั่นเองจ้ะบัตรก็มีราคาหลากหลายนะคะเนาะทุกคน ใช่ไหมน้อง
อืม
อยากให้ทุกคนอิจฉานะคะเหล่ากาเซ่ที่ได้บัตรที่ราคาถูกแล้วก็ราคาดีด้วยนะแม่ 5,900 4,900 3,900 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีได้บัตรโซนที่อยากได้แล้วก็ไปร่วมแบบสนุกสนานนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวนะคะความสุขกับน้องแบมแบมไปด้วยกันนะและจริงๆก่อนจบใช่ไหมเขาก็มีการแบบให้น้องแบมทำท่าน่ารักมากเลยอันนี้ท่าอะไรท่าติดโบ
นี่
ไหนแม่ติดโบแล้วติดโบ
ติดโบ
<laughs> ติดโบเสร็จมีท่าอะไรอีกมีหมูติดฟันใช่ไหมเมื่อกี้ อันไหนแม่ขอหมูติดฟันหน่อยอันไหนหมูติดฟันหน่อยหมูติด <laughs> หมูติดฟันพี่ต้นดูแปลกๆอะทุกคนแต่น้องบอกว่าหมูจะลึกหน่อย
อืม
นะคะรวมไปถึงมีท่าร้อนในด้วยนี่ท่าร้อนในร้อนในแบบน้องไม่ใช่แบบอย่างนี้นะ
ร้อนใน อ่า
กรุบกริบกรุบกริบกันไปค่ะทุกคนค่ะก็เป็นความน่ารักของน้องเนาะที่ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ล้นหลามเลยแล้วเมื่อวานก็คืองานคือดีงามมากจริงๆเนาะงานดีไหม
คนเยอะ
คนก็เยอะด้วยใช่ไหม นะคะก็มาต้อนรับน้องแบมแบมนะคะ T-pop ของเราคุณต้องรีบนะเดี๋ยวเขาจะกลายไปเป็น K-pop เหมือนเดิม <laughs> เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ เดบิวต์เฉพาะกิจสุดๆเพื่อแฟนๆชาวไทยจ้า
Okay.